ผมโคตรสงสัยเลยอะว่า ทำไม เจ้าหน้าที่ทำงานกันไวมาก
อืม
ผมนั่งสามสิบเจ็ดด่วนพิเศษ ปลายทางมันสุไหงโกลกปะดังเบซาปะ
ใช่ครับ
ก็เพื่อนผมบอกว่าสุไหงโกลกกับปะดังเบซามันคนละที่กัน
อ๋อถ้าถ้าประดังมันแยกไปอีกที่นึง
แล้วตกลงว่าสามสิบเจ็ดมันไปไหนมันไปสุไหงโกลกหรือว่าปะดัง
มันมันได้เข้าประดังสองตู้
อ๋อมันไปต่อถอด
ไป ใช่ไปถอดที่หาดใหญ่
ครับ
แล้วก็หัวลากเข้าประดังไปสองตู้แล้วอีกชุดหนึ่งก็ไปโกลก
โอเค โกลกคือจังหวัด
ใช่ครับ
จังหวัดอะไร
โกลก
โกลกเลยอ๋อนราแล้วปะดังอ่ะ
นราธิวาสมันนะใช่ ประดังมันก็แยกไปอีกที่นึงไปมาเลเซีย
ไปมาเลเซีย อ๋อเอาเสร็จปุ๊บทีนี้
มันนะ
ผม ผมอยู่นี่ประมาณสัก เจ็ดโมงเกือบแปดโมง แล้วของผมก็ติดรถไป
อ๋อมานะมานะ
เสร็จปุ๊บผมไปนอนอยู่บ้านที่ลำปำเที่ยงเกือบเที่ยง
อ๋อ
ผมก็โทรไปที่ประดัง ไม่มีใครรับสาย
อ๋อ
ผมก็โทรไปที่ call center เขาก็รับเรื่องไว้หนึ่งหกเก้าศูนย์
อ๋อ
พอรับเรื่องเสร็จ ผมก็โทรเข้าสถานีพัทลุง มันหมดโอกาสแล้วนี่
อ๋อครับ
พอโทรถึงในสถานีเขาบอกว่า ของอยู่นี่แล้ว
มันเนี่ยก็คือเขานั่นนะ
มันอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ก็บางทีก็แจ้งแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาลงมาฝากไว้
อ้าวมันอยู่บนรถไฟอ่ะ
มันนั่นนะ
แล้วมันเอาเอามาได้ไงอ่ะ
บางทีเจ้าหน้าที่ก็บางทีก็ไปเก็บที่นอนไปเก็บอะไรเงี้ย
เอาแล้วไอ้
รถมันจอดสองนาทีเองนะ
นั่นนะ
มีกล้องวงจรปิดขึ้นในบนบนรถไฟไหม
มี
ไม่กล้องส่วนมากไอ้ถ้า
มีใช่ไหม
ใช้ไม่ได้
จะไม่มี มันมีทักษิณาขบวนเดียว
อ่า อ่า
อ๋อทักษิณามี
พอเสร็จปุ๊บอ่าก็รถมันจอดสองนาทีแล้วมันจะมาเก็บของเอาลงของทันได้ไงอ่ะ
ก็บางทีเขาเก็บปุ๊บไปมาไปจอดบางแก้วไง
อ๋อ
แล้วเขาก็ฝากคันคันหนึ่งกลับมาใช่ครับ
ขากลับมาเลยโอ้โหอ่ะทำไมมันดีอย่างเงี้ย
นั่นเนี่ย ก็โทรปุ๊บเขาก็ฝากกลับมาเลย
ไอ้ยะ
มานั่นแน่มันจะมีรถท้องถิ่นไง
โอ้โห
นั่นแน่บางทีเราแจ้งนะว่าอะไรปุ๊บเขาก็ฝากลงบางแก้วเพราะไอ้คันนี้มันจอดบางแก้ว
ครับ จำเป็นไหมอาหมายความว่าถ้าหากเป็นชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามมันก็เหมือนเหมือนกัน
จะหายไหม
ส่วนมากของเวลาจะไม่ค่อยหาย
โอ้โหอามาตรฐานสูงมากนะจะบอกให้นะ
ก็ขนาดรถท้องถิ่นของลืมไว้เนี่ยลืมไว้ทั้งนั้นนั่นเก็บไว้ทั้งนั้นนั่นใช่แล้วท้องถิ่นมันจอดนอนเนี่ย
เหรอ
รอเจ้าของมาติดต่อเนี่ยพวกถุงเสื้อผ้าทั้งนั้นนะนี่
โอ้
ส่วนมากของเวลาติดมาบนรถส่วนมากจะไม่ค่อยหายขนาดรถท้องถิ่นนะคนนั่งเยอะนะ
ครับครับครับ
เนี่ยยังเก็บไว้ที่นี่เลยคนเอาไปบ้างแล้วบางส่วน
เนอะที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ เป็น
ผมพูดเรื่องนี้เป็นเป็นยี่สิบรอบอ่ะ
อ๋อ
เพื่อเพื่อให้รู้สึกว่าผมอ่ะโคตรรู้สึกดีเลยที่ผมได้ของคืนอ่ะ
นั่นนั่นเขาบอกแล้วขากล้องขากล้องนะ
โอ้โอ้โหมันเดินได้ยังไง
ใช่
ต้องขอบคุณการรถไฟประเทศไทยขอบคุณพนักงานทุกระดับ
นั่น
ขอได้โบนัสสักคนละสามปี
<laughs>
เกณฑ์หนุ่มวันนี้กลับละ
อ๋อครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณอาสวัสดีครับ
ครับผมครับผม